จูดาส เป็นคำที่นิยมใช้กันมากในหมู่แฟนบอลเพื่อเรียกนักฟุตบอลในทีมที่ตัวเองชื่นชอบแต่กลับย้ายไปอยู่ทีมคู่ปรับไม่เผาผีมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นคนทรยศนั่นเอง ในโลกลูกหนังนั้นมีความเป็นปรปักษ์ที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอยู่แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีคนกล้าหาญชาญชัยแหวกม่านประเพณีย้ายซบทีมคู่อริแบบไม่เกรงใจใครหน้าไหนทั้งนั้น ทำเอาต้นสังกัดเก่าและแฟนบอลเหล่านั้นได้ปวดใจอยู่บ่อยๆมีทั้งได้ดีและล้มเหลวบ้างและนี่คือสิบอันดับนักเตะชื่อดังที่ถูกตราหน้าว่าคนทรยศไปติดตามกันได้เลย อันดับสิบมาริโอเกอเซ่ ดอร์ทมุนด์ไปบาเยิร์นมิวนิกปี สองพันสิบสาม ถึงจะเป็นชาวบาวาเรียโดยกำเนิดแต่ก็เป็นเด็กปั้นที่ได้รับการฝึกปรือมาจากโรงเรียนลูกหนังของดอร์ทมุนด์มาตั้งแต่อายุเก้าขวบ ระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม เกอเซ่คือส่วนสำคัญที่ทำให้เสือเหลืองคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสองสมัยและ เด เอฟ เบ โพคาลอีกหนึ่งสมัยพร้อมกับพาทีมทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แพ้บาเยิร์นมิวนิก แต่แล้วในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสาม หลังจากแพ้เสือใต้ได้ไม่นานก็ย้ายซบทีมคู่ปรับด้วยค่าตัว สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ นั่นทำให้แฟนพันธุ์แท้ของดอร์ทมุนด์ถึงกับรู้สึกว่าเมสซี่แห่งเยอรมันคือผู้ทรยศในสายตาของพวกเขา อันดับเก้า แอชลีย์ โคล อาร์เซนอลไปเชลซีปี สองพันหก โคเป็นเด็กปั้นของอาร์เซนอลแท้ๆแต่ความน่าเงินของเขานี่เองก็เลยโดนโรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมเชลซีเข้าแทรกแซงเมื่อปี สองพันห้า จนเป็นเหตุให้ปืนใหญ่ออกมาฟ้องร้องว่าสิงห์บลูได้ทาบทามตัวนักเตะแบบผิดกฎโดยไม่ผ่านต้นสังกัดทำให้โค โจเซ่มูรินโญ่ เชลซีและโจนาธานบาเนตเอเย่นของโคโดนปรับเงินกันทั่วหน้า สุดท้ายแล้วอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษก็ได้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์สมใจในปีถัดมาโดยยื่นเงิน ห้า ล้านปอนด์บวกกับวิลเลียมกัลลาสไปให้เดอะกันเนอร์เป็นข้อแลกเปลี่ยน อันดับแปดโรบินฟานเพอร์ซี่ อาร์เซนอลไปแมนยูไนเต็ดปี สองพันสิบสอง ในอดีตเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันกับอาร์แซนเวนเกอร์ถือว่าเป็นคู่ปรับไม้เบื่อไม้เมากันทำให้ไม่เคยมี